แนะนำ สาม อันดับมือถือ ห้าจี ราคาถูกที่สุดในปัจจุบันปลายปี สองพันยี่สิบสาม ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ มือถือ ห้าจี รุ่นแรกที่มีราคาถูกที่สุดในคลิปนี้จะเป็น True Alpha ห้าจี ก็เป็นมือถือราคาประหยัดที่มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Android สิบเอ็ด ซี พี ยู ยอดฮิตในมือถือ ห้าจี ราคาประหยัดอย่าง MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าจี แรม สี่ กิก ความจำเยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มีกล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก สิบหก ล้าน Ultra Wide ห้า ล้าน และ Macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าแถมยังมีสแกนนิ้วที่ด้านหลัง ใส่ได้ สอง ซิม รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต สี่พัน มิลลิแอมป์ แถมยังชาร์จไวถึง ยี่สิบ วัตต์ ปัจจุบันมีราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่บางร้านก็เครื่องมือหนึ่งหมด จะมีแค่เครื่องมือสองขายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าต้องการมือถือ ห้าจี ราคาถูก อยากได้สเปคแรง กล้องดี ฟีเจอร์ครบความจำเยอะมากๆ แถมยังชาร์จไวจอใหญ่ใช้งานทั่วไปลื่น ใช้แอปเป๋าตัง ใช้แอปธนาคารได้ และเล่น Free Fire อาร์ วี พับ จี ปรับกลางได้ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ข้อพิจารณาก็คือใช้งาน ห้าจี ได้แค่ซิม True หรือ ดี แท็ก ซิมจากค่ายอื่นก็ใช้งานได้เหมือนกันแต่ไม่รองรับ ห้าจี และใช้งานอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ เอาง่ายๆก็คือซิมจากค่ายอื่นใช้ได้แค่โทรเข้าโทรออก ถ้าอยากใช้งาน ห้าจี ก็ต้องเป็นซิม True หรือว่า ดี แท็ก สำหรับใครที่ใช้ True อยู่แล้วก็เป็นอะไรที่โคตรจะคุ้มเลย ส่วนใครที่ไม่เน้นใส่ซิมเน้นต่อ Wi-Fi เอาไปเล่นเกม อยากได้สเปคโหดๆราคาดีๆ เน้นความคุ้มค่าเป็นหลัก ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเหมือนกัน รุ่นต่อมาหรืออันดับที่สองจะเป็น Ruio อาร์ หนึ่ง ห้าจี ก็เป็นมือถือ ห้าจี ราคาประหยัดอีกหนึ่งรุ่นที่มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Android สิบ ซี พี ยู อาจจะแปลกหูแปลกตาไปบ้างเป็น Unisoc ที เจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ เป็น ซี พี ยู แปด Core ที่มีความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แรม สี่ กิก ความจำ หกสิบสี่ กิก มีกล้องหลัง สาม ตัวเหมือนกัน ตัวหลัก สิบหก ล้าน กล้องวัดระยะ สอง ล้าน และมาโคร สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ด้านหลังใส่ได้ สอง ซิมรองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์แต่ไม่รองรับชาร์จเร็ว โดยจะมีราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ถ้าคิดว่ารุ่นแรกใส่ได้แค่ True หรือ ดี แท็ก อยากได้มือถือ ห้าจี ราคาถูกที่ใส่ได้ทุกซิม แถมยังมีสเปคคุ้ม ฟีเจอร์ครบ มีคุณภาพกล้องค่อนข้างดี และเหมาะกับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันรุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ ในเรื่องความแรง ความลื่นการเล่นเกม รุ่นแรกทำได้ดีกว่า แต่รุ่นนี้ก็มีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป เกม Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี ถ้าอยากจะเล่นจริงๆ ก็ปรับต่ำหรือว่าปรับกลางๆ พอเล่นได้อยู่เหมือนกัน ถ้าเทียบกับรุ่นแรกก็จะมีข้อพิจารณาในเรื่องความร้อน ถ้าเอาไปเล่นเกมหนักๆ หรือว่าใช้งานหนักเกินไป ก็จะมีความร้อนมากกว่า ส่วนใครที่กำลังจะซื้อก็ฝากดูดีๆด้วยแล้วกันว่าเป็นเครื่องติดโปรหรือเปล่า ถ้าเป็นเครื่องติดโปรหรือว่าติดล็อกซิมก็จะใช้งานซิมจากค่ายอื่นไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องเปล่าไม่ได้ติดโปรไม่ได้ติดล็อกซิมก็จะใช้ได้ทุกเครือข่ายนั่นเอง รุ่นสุดท้ายหรืออันดับที่หนึ่งของวันนี้จะเป็น Tcl ยี่สิบ อาร์ ห้า จี ก็เป็นมือถือ ห้าจี สเปคคุ้มราคาถูกที่ผมชอบมากๆ มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ที่เด่นมากๆก็คือได้จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ Android สิบเอ็ด ซี พี ยู ตัวเดียวกับรุ่นแรกอย่าง MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้า จี แรม สี่ กิก ความจำเยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มีกล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก สิบสาม ล้าน มาโคร สอง ล้าน และกล้องวัดระยะ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ด้านหลัง ใส่ได้ สอง ซิม รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ตัวเครื่องจะรองรับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ โดยจะมีราคา สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ปัจจุบันบางร้านก็ขายถูกมากๆ แค่ สามพันหนึ่งร้อย หรือว่า สามพันห้าสิบ บาท ถ้าต้องการมือถือ ห้าจี ราคาถูก เอาแบบใช้งานจริงจังได้ ไม่ติดล็อกซิม ไม่ติดโปร ใส่ได้ทุกซิม มีความเสถียรเพียงพอกับการใช้งานจริงจังในชีวิตประจำวัน และมีความลื่นไหลในการใช้งาน เล่นเกมกราฟิกกลางๆได้ดี ความจำเยอะฟีเจอร์ครบ และใช้แอปเป๋าตังแอปธนาคารได้ในปัจจุบันก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นที่เอามาแนะนำ ผมจะชอบรุ่นนี้มากที่สุดเลย สำหรับข้อพิจารณา ถ้าเทียบกับรุ่นอื่น ราคานี้ได้สเปคขนาดนี้ ผมยังไม่เห็นถึงข้อพิจารณาเลย รุ่นแรกอาจจะมีข้อพิจารณาที่ติดล็อกซิม ใช้ได้แค่ True หรือ ดี แท็ก รุ่นที่สองจะมีข้อพิจารณาที่ความร้อนและความเสถียรในการใช้งาน แต่ Tcl ยี่สิบ อาร์ ห้า จี รุ่นนี้ ผมยังไม่เห็นถึงข้อพิจารณาอะไรที่เป็นปัญหากับการใช้งาน สนใจรุ่นไหนที่เอามาแนะนำก็ไปหาดูตามห้างตามร้านหรือว่าศูนย์บริการใกล้บ้าน ถ้าตามศูนย์ของหมดหรือไม่มีขาย ผมก็จะนำลิงก์ของร้านค้าที่เชื่อถือได้และน่าไว้ใจมาแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ใครสนใจแต่ตามห้างไม่มีขายก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกัน ก่อนจะจบคลิปก็ขอเวลา หนึ่ง วินาทีเพื่อกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยจะขอบคุณมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีและราตรีสวัสดิ์กันทุกคนครับ สวัสดีครับ